มาเรียกใครคะเรียกรถเหรอคะ
อ้าวเอาเหรอไม่มีมาเหรออ่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ยังไง ไม่มีสวัสดีค่ะ มายาบันเทิง
วันนี้นะคะอยู่กับตั้งโอ
ใช่แล้วค่ะและคุณแจ๊กกะลีนค่ะ
แล้วก็ เต่าค่ะเป็นแจ็คกะแลเป็นย่าแจ็คกะลีนนะคะอ่ะพี่พี่เต่าไม่มาเหรออยู่ไหนอ่ะ
<laughs> ไม่มาวันนี้
อุ้ยดีเลยเมาดีกว่าเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ใครเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครไม่อยู่คนนั้นไม่ได้
อุ้ย
โดนใช่ไหม
หรือว่าฉันไม่อยู่ฉันก็โดน
ก็ตามนั้นแหละ
เมาไปคุณผู้ชมว่าเป็นว่าเวลานี้แหละค่ะเวลาดีนะคะเปิดมาปุ๊บยิ้มปั๊บนะคะข่าวบันเทิงของเราซึ่ง
จ้ะ
ข่าวแรกจะพาไปดูโอ้โหเด็กใหม่กรุบกรุบเสียงดี
ว้าวว้าวว้าว
นะคะเป็นทีมมาเลยนะคะเอาอันนี้เขาโด่งดังมากจากไมค์ทองคำค่ะ
อุ้ย
ได้แก่น้องฟอร์มน้องซันและน้องมิวนะคะเขามารวมตัวกันค่ะนอกจากร้องเพลงแล้วนะคะเขามีซิทคอมด้วยนะคะเป็นศิลปินจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนั่นเองนะคะซิทคอมที่เหมาะกับเรามากชื่อ่ว่าเถิดเทิงม่วนคักม่วนคักคักหลาย
ฮะ ใช เออ
เถิดเทิงม่วนคักฮักหลายเถิดเทิงก็แปลว่าสนุกม่วนคักก็สนุกอ่ะฮักหลายก็แปลว่ารักมาก
อืม รักมากๆได
เอาตั้งโอฟังเข้าใจไหมเนี่ย
้
ภาษาอีสานเบาได้บอ
เบาได้นิดหน่อย
เว้าโลด
เบา
เธอเป็นคนที่ไหนอะ
เป็นคนทุกที่
หรอหมายถึงว่าได้ โหเชื่อแม่แรงมากเมาไปแม่เต่าวันนี้ไปไหนอะ
เอาโอ้นี่เห็นบอกว่าติดภารกิจนิดนึง
ผู้ชายหรือเปล่า
นะ เห็นลายดูลายนะ
อะไรนะ
เห็นลายดูลายนะ
เมา เอาเป็นว่าเราไปฟังกันเลยดีกว่านะคะฟอร์มซันมิวค่ะจากซิทคอมเรื่องใหม่ล่าสุดนะคะ
ก็ จริงๆแล้วเราได้โอกาสจากผู้ใหญ่ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ทุกๆท่านที่มองเห็นความสามารถเราทั้งสามคนนะคะ ดึงเราทั้งสามคนไปเล่นซิทคอมในครั้งนี้นะคะ ก็สนุกมากๆเลยค่ะ ทุกอย่างก็คือพี่ๆใจดีค่ะ แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนนะคะ ก็คอยบอกคอยสอนค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยทุกๆคนจะเห็นพวกเราในรูปแบบของการเป็นนักร้องครับแต่ว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยเราได้เล่นซิทคอมให้กับทุกๆคนเห็นและหน้าจอทีวีแล้วก็มันเป็นประสบการณ์ที่พวกเรามีความสุขมากแล้วก็พี่ๆศิลปินทุกๆคนคือน่ารักมากคอยบอกคอยสอนต่างๆให้พวกเราเราก็รู้สึกดีใจครับเพราะถือว่ามันมันมันก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับนักร้องอย่างพวกผมด้วยเพราะว่า
ใช่
คือต้องบอกว่ารายการไมค์ทองคำเนี่ยคือทุกคนถ้าเกิดได้ยินชื่อคำว่าไมค์ทองคำก็ต้องนึกถึงนักร้องอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าเราได้มีโอกาสมาร่วมแสดงเป็นซิทคอมแล้วก็เป็น
ฮะ ครับ เรากินน้ำก่อนไหม
เดี๋ยวค่อยกินดีกว่า
ครับ
คุยเนี่ยจะเป็นอย่างประมาณนี้ในบทจะรับบทเป็นประมาณนี้จะพูดประมาณนี้
อ่าฮะ อ่า
ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วย
ค่ะ ก็สนุกค่ะใน เรื่องระเบิดเถิดเทิงม่วนคักฮักหลายนะคะ ก็มีพี่เท่งพี่โหน่งเป็นนักแสดงนำนะคะรับรองสนุกแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ ฮะผมคิดว่าเขาเปิดรับครับ แล้วก็ทุกคนครับทุกๆศิลปินทุกท่านก็อยากเปิดอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง อย่างผมเองทั้งสามคนมีโอกาส ผมว่าทำให้เต็มที่และทั้งแฟนคลับก็คอย support คอยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็อีกอย่างด้วยเขารักในตัวเรา เราก็ต้องตอบแทนด้วยการที่ทำผลงานการแสดงให้ดีที่สุด ผมคิดว่าอีกหลายๆ คนที่ยังไม่เคยเจอเราในแสดงมุมแบบเนี้ย ผมหวังว่าคงจะมีความสุขและมารักเราเพิ่มครับ
เป็นยังไงล่ะ
มวนคักคักหลายหลายเด้
เอ อ แต่เธอเธอนี่เราดูตั้งแต่แบบตั้งแต่ดิฉันยังไม่เป็นตุ๊ดอะคุณผู้ชม
อ
เหรอ
เมื่อวาน
เมาส์ที่ก็แต่เอาเป็นว่ามันนานมากนะคะ
อ่า
น้องฟอร์มก็หล่อ น้องหมิวเนาะ น้องหมิวก็สวยส่วนทางฝั่งคุณซันนี่ดิฉันว่ากุ้งสุธิราช
น้องหมิวสวยเสียงดี ละไม้นะ
เสียงแบบว่าโอ้ยแหบ
เอ อ
กุ้งมาแล้วจ้า
มาแล้วจ้าแม่จ๋าพ่อจ๋า
เออ เอาเป็นว่าฝากติดตามด้วยนะคะ ทาง Workpoint ค่ะ รับรองว่าสนุกแน่นอน
จ้ะ
เถิดเทิงม่วนคักฮักลอย
น่าเห็นไหมล่ะอ่ะต่อไปนะคะมีอีกหนึ่งข่าวสเตฟานีสาวสวยคนนี้มาบอกเคล็ดลับที่ทำให้เธอดูแบบหุ่นดีเสียสับเออเขามีวิธีการยังไงอ่ะสาวๆห้ามพลาดค่ะ
ค่ะ อ่า จัดไปเลยค่ะ
จากตัวเรานะคะที่เราลดมาได้อะรู้สึกว่า อย่ากินจุกจิกพออย่ากินพวกอันนี้คือสำคัญมากค่ะแป้งขนมน้ำตาลอย่างเงี้ยส่วนตัวนะคะคิดว่ามันลดลงเร็วมากเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันแบบเกาะแล้วก็เป็นไขมันนะคะใช่มันก็ควรถ้าลดได้คือควรจะลดกินต่อเมื่อเวลาที่เราหิวเท่านั้นถ้าอย่างเช่น fasting ก็ได้ถ้าคนแบบมื้อเดียวต่อวันไม่ได้ก็อะข้าวข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงแล้วก็เย็นก็ลดก็ได้หรือคนที่สะดวกเที่ยงถึงเย็นก็ได้แต่คนที่ทำมื้อมื้อเดียวได้ก็ดีค่ะก็ถือว่าลงลงเร็วมากแล้วก็บวกแบบออกกำลังกายที่เอ่อทุกคนชอบทำอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องแบบอุ๊ยเล่นโยคะเล่นพิลาทิสอะไรเงี้ยเอาที่ตัวเองชอบค่ะเราจะแบบอุ๊ยเราจะแบบไม่ทรมานอุ๊ยทำไมต้องมาทำแบบนี้จะลดเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาที่เราชอบแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเดินค่ะเขาบอกว่าเดินดีกว่าวิ่งอีกนะคะคือเดินเราจะเดินได้นานกว่าวิ่งมันจะแบบอ่ะแป๊บเดียวบางคนก็เหนื่อยอย่างเช่นเนี้ยคือขึ้นบันไดเหนื่อยแล้ววิ่งเหนื่อยแล้วแล้วก็เข่ามันชอบก๊อกก๊อกแบบมีเสียง <laughs> ด้วยก็เลยคิดว่าแบบจากวิจัยนะคะเขาบอกว่าเดินหรือว่าเดินในลู่วิ่งก็ได้แต่หนูว่าชอบแบบอ่ะสมมติทานข้าวเสร็จเดินห้างจนห้างปิดเลยอ่ะเดินสองชั่วโมงไม่หยุดอย่างเงี้ยเดินไปเลยเยอะๆวันหนึ่งเนี้ยให้แบบถึงหมื่นเก้าก็ดีก็ลดจากประสบการณ์ถึงได้ลดมาสิบโลถามตัวเองก่อนว่าเราอยากกินจริงๆหรอ แบบ เรากินแล้ว อีกหกวันเราต้องห้ามกินนะแล้วก็มากินอีกทีวันที่เจ็ดแล้วก็หกเนี่ยอย่างเช่นวันหนึ่งแบบกินก็ได้ก็แล้วแต่ถ้า ถ้ามันแบบห้ามไม่ได้แบบ หยุดไม่ได้อะแต่คืออันเนี้ยคือรู้ตัวว่าแบบคือมันต้องหยุดแล้วแบบ จริงๆต้องลดจริงจังแล้วค่ะก็คงจะแบบโอ้ช่วงนั้นหยุดขนมก่อนเลยแหละชอบกิน แซบชอบกินพวกแบบเหมือนแบบขนมกรอบๆถุงแบบเลพวกแบบอะไรอย่างเงี้ยชอบมากก็คือต้องหยุดก่อนช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
โอ้โห จริงๆมันอุ๊ย
ทำไมเสียงดัง
ทางนี้ก็หุ่นดี
อะไรนะ
ทางนี้ก็หุ่นดี
โอ้อันนี้ก็นมใหญ่
<laughs> ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
รายการสดแม
อ่ืม แต่ว่าวิธีเขาไม่ได้ยุ่งยากเลยนะเราเอาไปทำกันดูเขาบอกว่าก็
อ่ะ ค่ะ เธอก็เดินนี่เธอก็ชอบเดินเดินไหน
เดินใช่เดิน เดินแล้วชายขอลาย
ระวังนะ
ชายขอลายสุดฤทธิ์
ขายตรง
คุณเบื่องานประจำไหมครับ
อ่ะ เอาเป็นว่าก็เชียร์น้องสเตฟานีเลิชแล้วกันนะคะ
ฮะ ใช่แล้ว Rush
อ่านว่าอะไรนะเล เลิชนะคะกับ
Rush Stephanie Rush
เทพธิดาปาลา
ฮะ
ฝากผู้จัดนิดนึงเนื่องจากทำข่าวมานาน
ทำไม ยังไง
ชื่อละครแบบแบบให้มันแตกต่างกันบ้าง
อะถ้าไม่ใช่ปลาร้าแม่จะเสนออะไรเข้าไปอ่ะ
ช่องนู้นก็ธิดาปาลาช่องนั้นก็
เออปลาร้า
ปาลาธิดา
เออ
ช่องนี้เทพธิดา
เทพธิดาปลาร้าปลาร้าเฮฮา
มี อุ้ยปลาร้าหาก็มีเหรออ่ะไปดูกันต่อดีกว่าคุณผู้ชมกับมายาออนทัวร์ค่ะนี่แอป TikTok ที่เราเล่นเต้นเต้นกันอะ
แม่เต้นไหม
ไม่ค่อยเต้นเหนื่อย
เก็บเวลาไปพักดีกว่าใช่
เนาะ ใช่นะคะเขาทำซีรีส์แล้วคุณผู้ชมนะคะซึ่ง TikTok Original Series เนี่ยเขาเพิ่งบวงสรวงกันไปค่ะโอ้โหสามเรื่องสามรสคุณผู้ชม
ฮะ
ที่ลานด้านหน้านะคะเซ็นทรัลเวิลด์ไม่ใช่ตรีมูรตินะ
จ้ะ เออเออเออ
เป็นลานพระพิฆเนศคุณผู้ชมนักแสดงนำสามเรื่องสามรสเนี่ยค่ะนำทีมโดยคุณเต๋าเศรษฐพงศ์นะคะมีน้องส้มมารีแล้วก็มีน้องโยชิด้วยนะคะแต่ละคนเนี่ยจะเล่นเรื่องอะไรกันบ้างแล้วบรรยากาศจะคึกคักขนาดไหนไปชมภาพบรรยากาศเลยค่ะ
อ๋อ อืม
ฝากเพลงใหม่ด้วยค่ะ ต้องเสียน้ำตาให้เธออีกกี่ครั้ง
ประเทศไทยทั้งในประเทศและต่างประเทศข้าพเจ้าปรารถนาเอาฤกษ์เอาชัย ยัมมันเตเนยบารมีมหาราชามุมเปวาโตบริษัทไทยมหาบอยพัฒนาเทวายังอุปัตตวาเตสุบารมีโสจักขะเนนังโสหังยังมหาราชานโมพุทธายะทิวาปมังกยามิตุมเหรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววนังจมหาบวงสวงโอมพระพิฆเนศเทวายังอุปัตตวาเตชบารมีได้ฤกษ์ได้ชัยบวงสรวงอิวาปมังให้ประสบความสำเร็จมีคนนิยมชมชอบทุกจังหวัดของประเทศไทยทั้งในประเทศและต่างประเทศโอนามะอันเตสาธุโนปตวาภุงบารมีโอมเทวรามจากุรุมาจาปมังโหตุปัตตวาโอมเทวรามจากุรุมาเท
ครับหนึ่งสองสาม นะครับ ขอพี่ด้วยนะตรงนี้ครับหนึ่งสองสาม อีกหนึ่งรูปนะ
โอ้โห
ติดตามได้ทั้งสามเรื่องเลยนะคะ
ขน
เรื่องแรกนะคะ ลวงลับจับเมดนะคะนำแสดงโดยน้องจูเนียร์น้องจูเนียร์ที่เคยเป็นแฟนเอ่อค่ะไม่เป็นแฟนค่ะของพี่ดาวดาวมายุรี
ไปแล้ว หลุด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 
ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉันของพี่ดาวไง ตอนนั้นมีข่าวกันนะเธอ
เออ
นะคะเต๋าเศรษฐพงศ์กับน้องมารีในเรื่องปิ๊งรักเจ้านายร้าย แล้วเรื่องสุดท้ายเหมาะกับเรามากเลยนะคะ
อะไรคะแม่
เฟอร์กี้กับโยชิเรื่อง Marry Me in thirty Day แปลว่า
เออ
สามสิบ วันต้องแต่งกับกูนะ
เดี๋ยวให้ฉันรักเธอ
เอาเหรอไม่ใช่
จ้ะ
Marry Me
อันนี้เขายังไม่แต่งอืม
เอาเหรอเอาเป็นว่าก็ติดตามดูได้นะคะรับรองว่าสนุกแน่นอน แต่ว่าช่วงหน้า
ยังไงเหรอคะเออยังไงอะเขาบอกว่ามีสาวคนหนึ่งเขาไม่มีเคล็ดลับดูแลตัวเองดีมาก
เป็นไงอ่ะ ยายมิ้นสรทันสามพันเหรอ เธอหรือฉันจะไป เธอเธอ
แม่ไป แม่ไป
เธอ
เขาบอกว่าต้องขอบปะกับพี่แจ๊กกะลีนเท่านั้นคนเดียว
เออ
เออเห็นไหมล่ะ
รอดูคุณผู้ชม อ่ะช่วงนี้เราสองคนลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
bye bye สวัสดีค่ะต้องสวัสดีไหม
สวัสดีสิอ่ะเต้นเต้นอ่ะเต้นเต้น
สวัสดีเราไปลามาไหว้เอาเต้นเปิดเพลง